เทคโนโลยีเราก้าวล้ำมากขึ้นในช่วง 200-300 ปีที่ผ่านมานะครับเราก็สามารถที่จะผลิตยาแล้วก็วิธีรักษาแล้วก็เอาชนะเชื้อโรคต่างๆเหล่านี้ได้แต่หลังจากนั้นเนี่ยกลับพบว่าเรามีโรค NCD โรคมะเร็งแล้วก็โรคแพ้ภูมิตัวเองเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเข้ามาแทนที่นั่นเองแต่แพทย์กับนักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ยังไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริงนะครับก็ได้แต่เพียงค้นหาวิธีแล้วก็ศึกษาหายาต่างๆเนี่ยมาบรรเทาอาการแล้วก็พยายามมารักษาผู้คนที่เป็นโรค NCD และโรคมะเร็งเหล่านี้แต่สุดท้ายแล้วนะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราก็ยังไม่สามารถที่จะรักษาโรคเหล่านี้ได้หายขาด 100% นะครับส่วนใหญ่ก็ได้เพียงแค่ประคับประคองเอาไว้เท่านั้นจนกระทั่งประมาณปี 1960 ถึง 1970 นะครับก็ได้มีนักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่งครับเป็นนักชีวเคมีชื่อ T. คอลิน แคมเบลนะครับดร. T. คอลิน แคมเบลเนี่ยได้เข้าไปทำงานร่วมกับองค์การยูนิเซฟนะครับในประเทศฟิลิปปินส์ช่วงเวลานั้นเนี่ยประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยมีความยากจนแล้วก็เด็กๆเป็นจำนวนมากเนี่ยมีภาวะในการขาดสารอาหารนะครับโดยเฉพาะสารอาหารที่เป็นประเภทโปรตีนนะครับองค์การยูนิเซฟกับดร. T. คอลิน แคมเบลเนี่ยก็ได้ส่งเสริมให้เด็กฟิลิปปินส์เนี่ยรับประทานอาหารที่เป็นโปรตีนทางเลือกจากพวกธัญพืชแล้วก็ถั่วต่างๆมากขึ้นนะครับเพราะว่าเนื้อสัตว์เนี่ยมีราคาแพงก็เลยทำให้เด็กในฟิลิปปินส์เนี่ยรับประทานถั่วแล้วก็ธัญพืชมากขึ้นเป็นพิเศษนะครับแต่หลังจากนั้นในเวลาต่อมาเนี่ยพบว่ามีโรคชนิดหนึ่งเกิดขึ้นในเด็กฟิลิปปินส์ก็คือโรคมะเร็งตับดร.คอลิน แคมเบลก็เลยเข้าไปศึกษาดูว่าเอ๊ะโรคมะเร็งเนี่ยมันเป็นโรคที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นในเด็กนะครับแต่ทำไมเด็กฟิลิปปินส์ทำไมถึงเกิดโรคมะเร็งตับขึ้นได้แล้วท่านก็ได้ไปสังเกตพบว่าเด็กฟิลิปปินส์ที่เป็นมะเร็งตับนั้นเนี่ยมักจะมีฐานะปานกลางถึงฐานะร่ำรวยเท่านั้นแต่ทำไมเด็กฟิลิปปินส์ที่มีฐานะยากจนถึงไม่เป็นโรคมะเร็งตับท่านก็เลยศึกษาลึกลงไปทำการศึกษาในหนูทดลองปรากฏว่าเขาพบว่าสารที่ทำให้เป็นสารก่อมะเร็งตับนั่นก็คือสารอะฟลาท็อกซินที่หลายคนที่สนใจเรื่องสุขภาพนะครับอาจจะเคยคุ้นๆหูกันก็คือสารที่อยู่ในเมล็ดถั่วลิสงหรือว่าในอาหารแห้งต่างๆที่เกิดจากเชื้อราชนิดหนึ่งนั่นเองนะครับสารอะฟลาท็อกซินเนี่ยจะชอบอยู่ในอาหารแห้งแล้วก็จะสร้างสารพิษขึ้นมาที่เรียกว่าอะฟลาท็อกซินและสารอะฟลาท็อกซินตัวนี้นี่เองที่เป็นสารก่อมะเร็งที่ทำให้เกิดมะเร็งตับทั้งในสัตว์และในมนุษย์นะครับแต่ทำไมในเด็กที่มีฐานะยากจนในฟิลิปปินส์ถึงไม่เป็นมะเร็งตับท่านก็ได้ทดลองโดยการฉีดสารอะฟลาท็อกซินเข้าไปในหนูทดลองแล้วปรากฏว่าในหนูทดลองเนี่ยพอหลังจากที่ได้รับอะฟลาท็อกซินแล้วเป็นมะเร็งตับแล้วเนี่ยท่านทดลองให้สารโปรตีนหรือกรดอะมิโนชนิดหนึ่งที่เรียกว่าเคซีนซึ่งเป็นสารที่อยู่ในน้ำนมวัวนะครับก็ป้อนให้อาหารหนูด้วยโปรตีนเคซีนตัวนี้ประมาณ 20% ปรากฏว่าก้อนมะเร็งตับเนี่ยมีการเจริญเติบโตมากขึ้นอย่างรวดเร็ว และก็ทำการทดลองลดสารเคซีนลงเหลือ 5% ปรากฏว่าตัวก้อนมะเร็งเนี่ยมีขนาดเท่าเดิมหรือมีขนาดเล็กลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับ และก็ได้สลับในการให้โปรตีนเคซีนเพิ่มขึ้นไป 20% ปรากฏว่าก้อนมะเร็งก็กลับมาเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วอีกครั้งหนึ่งทำอย่างนี้สลับกันไปเรื่อยๆนะครับ และได้ใช้หนูทดลองไปเป็นจำนวนมาก จนได้ข้อสรุปที่ชัดเจนว่าถึงแม้ว่าโปรตีนที่มาจากวัวเนี่ยจะไม่ได้เป็นสารก่อมะเร็งโดยตรงนะครับ แต่สารโปรตีนที่มาจากสัตว์ หรือว่ามาจากน้ำนมวัวเนี่ยเป็นสารที่ส่งเสริมให้มะเร็งเติบโตอย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับ เมื่อท่านได้ข้อมูลตรงนี้เนี่ยท่านก็ไปศึกษาต่อในประเทศจีนนะครับ เปรียบเทียบว่าเอ๊ะทำไมในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยถึงมีคนเป็นโรค NCD เป็นโรคเบาหวาน โรคอ้วน โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมองนี่เยอะ และทำไมในประเทศจีน โดยเฉพาะคนจีนที่อยู่ในชนบททำไมถึงไม่มีโรค NCD แล้วก็ไม่ได้เป็นโรคมะเร็งเหมือนคนอเมริกัน ท่านก็ได้ศึกษาเปรียบเทียบทางสถิติ แล้วก็ไปดูวิถีชีวิตต่างๆ ของคนจีนที่อยู่ในชนบทว่าใช้ชีวิตต่างจากคนอเมริกันในเมืองอย่างไรนะครับ ปรากฏว่าคนจีนที่อยู่ในชนบทเนี่ยเขารับประทานผักและผลไม้เนี่ยมากกว่ารับประทานเนื้อสัตว์อย่างมีนัยสำคัญ ส่วนคนอเมริกันที่อยู่ในเมืองนั้นมีการรับประทานเนื้อสัตว์มากกว่าการรับประทานผักผลไม้นั่นเองนะครับ